ผมอยู่คนเดียวขออนุญาตถอดหน้ากากเพื่อการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับ ในส่วนของสาธารณสุขที่จะได้ เพิ่มเติม ที่จะรอคำถามขออนุญาตเพิ่มเติมก่อนที่คิดว่าน่าจะเป็นคำถามฮอตฮิต นะครับตลอดทั้งคืนเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับ กระบวนขนคนมา พันกว่าคนลงที่สถานีรถไฟวารินไหมนะฮะโลกโซเชียลเราก็ ก็ก็แชร์กันทั้งคืนนะฮะ ก็ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า รัฐบาลมีนโยบายที่จะให้กระทรวงคมนาคม นะครับได้นำ ผู้ป่วยที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลเนี่ยที่ยังไม่มี เตียงนะฮะหรือไม่มีที่รักษา นะฮะกลับบ้านซึ่งก่อนหน้านั้นนะฮะประชาชนที่ป่วยก็เดินทางมาเองแล้วครับ เดินทางมาตามที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดได้ แถลงทุกวัน นะฮะว่ามีการมาเรื่อยๆส่วนที่มาได้ส่วนที่มาไม่ได้นะฮะ หรือต้องการมาแต่ไม่มีรถไม่มีเงินจ้างรถนะฮะกระทรวงคมนาคมก็จะจับ เส้นทางในการเดินทางครับซึ่งครั้งแรกเนี้ยก็จะจัดรถไฟ ซึ่งจะ ได้ส่งผู้ป่วย ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ มาถึงอุบลราชธานีนะครับ ทีนี้ก็มีประเด็นในโลกโซเชียลนะครับที่ได้ forward กันไปว่า อุบลราชธานีจะมี ผู้มาลงอยู่พันกว่าคน ครับ โดยมีอุบลราชธานีสองร้อยสี่สิบเก้าคนครับ มียโสธรมีอำนาจเจริญมีมุกดาหาร นะครับ นายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านก็เลย ให้เช็คนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ย จะมาขบวนวันจันทร์นี้จริงหรือเปล่าสำหรับคนอุบล นะครับปรากฏว่าโทรศัพท์กลับไปถามทุกคนในสองร้อยสี่สิบเก้าคน พบว่า บางคนอยู่ที่โรงพยาบาลสนามบางคนอยู่ที่โรงพยาบาลในอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้ว ได้เดินทางกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ ยังเหลืออยู่ตกหล่นสองร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ยที่มีรายชื่อที่ลงทะเบียนไว้ที่กรุงเทพเนี่ย เหลืออยู่ห้าคนเท่านั้นครับ ห้าคนเท่านั้นที่จะเดินทางมาวันจันทร์นะฮะในจำนวนสองร้อยสี่สิบเก้าคน และถามว่าจังหวัดอื่นมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ทราบนะ จังหวัดนั้นต้องเช็คตัวเองนะฮะว่าผู้ป่วยที่ลงทะเบียนไว้กรุงเทพเนี่ยนานหรือยัง นะฮะแล้วก็เดินทางกลับมาหรือยัง นะครับหรือว่าได้ที่รักษาได้เตียงที่โรงพยาบาลกรุงเทพหรือยัง นะครับแต่ของอุบลราชธานีสองร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ยมีห้าคนครับ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่จะตกใจหรือตื่นตระหนกเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ ไม่ไม่แค่จำนวนที่ลดน้อยลงแต่นะครับ แต่มีการมาตรการซึ่งบ่ายนี้นะฮะท่ามกลางสายฝนเนี่ย ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะก็จะนำทีมออกไป ในการที่ จัดสถานที่ที่จะรอผู้ป่วยที่เดินทางมาจากรถไฟ ตั้งแต่สถานีรถไฟได้เลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ประเด็นจำนวนก่อนนะครับประเด็นจำนวนซึ่งจะต่อเนื่องกับ call center นะฮะซึ่งประเด็นที่สองผมจะพูดถึงเรื่อง call center ฉะนั้นเมื่อจำนวนห้าคนเนี่ย เรามีระบบในการจัดการตั้งแต่ลงรถไฟ นะฮะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อมีช่องให้เดิน เดินมาที่ไหนเดินมาที่รถ รถอำเภออะไรนะฮะเราจะจอดและทำความสะอาดที่รอใส่ชุดป้องกันใส่ชุด พี พี อี พรุ่งนี้พนักงานขับรถทุกคนที่จะมารับนะฮะไม่ว่ามาจากตำรวจทหารเหล่ากาชาด หรือ มูลนิธิอาสาหน่วยงานราชการอื่นๆเนี่ยพรุ่งนี้ จะเชิญทุกคนมาซักซ้อมมาประชุมกันเพื่อการป้องกันเชื้อการใส่ชุดยังไงนะครับถึงจะไม่ ปนเปื้อนนะฮะกับเชื้อโรค นะฮะเรานั่งตอนหน้าผู้ป่วยนั่งตอนหลัง นะฮะซึ่ง มีกระจกกั้นอะไรเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เราจะมีประชุมและซักซ้อมสำหรับพนักงานขับรถ หลังจากลงรถไฟแล้วเราก็มีช่องทางที่ให้เดิน โดยเดินก็มาแล้วก็ขึ้นรถถ้าไปอำเภอเดชอุดมอำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับ แล้วก็รับแล้วก็เข้าที่โรงพยาบาลแห่งนั้นหรือโรงพยาบาลสนามหรือว่า community isolation หรือที่เรียกว่าศูนย์ดูแลโควิดชุมชนนะครับหรือว่า home isolation นะครับหรือว่าเถียงนาโมเดล นั่นก็คือโครงการคนอุบลไม่ทอดทิ้งกัน นะฮะเราก็รับ มาดูแลเป็นรายอำเภอฉะนั้นช่องทางที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครจนถึงเตียงผู้ป่วยอยู่ในอำเภอหรือว่าภูมิลำเนาเนี่ยจะปลอดภัยทุกขั้นตอนครับคงมีคนถามแล้วคนคิดตามว่าแล้วรถไฟเนี่ยธรรมดานี่ต้องมีการ ห้องนงห้องน้ำเนี่ยเทเรี่ยราดไปตามทางตอนนี้การรถไฟ จะนำตู้หรือโบกี้นะฮะที่เก็บ มีการฆ่าเชื้อไม่ปล่อยเรี่ยราดตามเส้นทางครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งว่าจำนวนผู้ป่วยนะครับที่เป็นพันอาจจะไม่จริงครับพอเราได้ตรวจสอบจริงๆแล้วของอุบลเนี่ยมีแค่ห้าราย นะฮะแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของ การระบบการป้องกันเชื้ออย่างไรเราป้องกันซีลอย่างดี นะครับมีการซักซ้อมมีการใช้รถ มีการฆ่าเชื้ออย่างดี เชื้อไม่ลอยไปตามอากาศในถนนที่ขับรถผ่านนะครับ นะฮะจะอันตรายมากกว่าที่ท่านไม่ใส่หน้ากากสมมตินะฮะแต่วันนี้ผมขออนุญาตแล้วผมนั่งอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าไปตาม สถานที่ชุมชนต่างๆเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาป่วยเนี่ยอันนี้อันนี้อันตรายกว่าแต่อันนี้เรารู้แล้วว่าเขาป่วยครับ แล้วเขาก็ป้องกันตัวเองอย่างดีแล้วเราก็รับมีการระบบ refer หรือระบบส่งต่ออย่างดีเพื่อทำการรักษา ทีนี้ผมขออนุญาตที่จะพูดข้อสองต่อเลยว่า ระบบ call center นะครับในเมื่อเรารู้ ว่าประชาชนจะเดินทางกลับหลายประชาชนหลายคนที่ป่วยฮะได้โทรเข้ามา call center นะครับหลายคนก็บ่นว่าเอ๊ะทำไม call center เนี่ยรับช้าจัง นะฮะท่านถ้าถ้าคิดถึง call center ของโทรศัพท์ต่างๆผมเพิ่งเข้าใจเลย แต่ละท่านที่โทรมาไม่ใช่โทรนาทีเดียวสองนาทีครับ บางคนครึ่งชั่วโมงฮะบางคนหนึ่งชั่วโมงสอบถามต้องการความไว้มั่นใจแล้วก็ส่งแลบเข้ามาหากันใบแลบเป็นอย่างไรซักไส้ไล่เรียงกัน โอเคละหลายคนที่โทรมาก็ซ้อนสาย แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ประทับใจนะฮะโทรแล้วไม่มีคนรับนะครับ เอาเมื่อวานเนี่ยสายที่ซ้อนหรือ missed call เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเราโทรกลับ ทุกสาย บางสายได้รับแล้วบางสายมีที่นอนแล้วบางสายมี เตียงคนไข้แล้ว นะครับ ที่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบ ราย เราเลยเชิญว่าเอาอย่างนี้ยี่สิบรายที่จะเดินทางมาให้ไปขึ้นรถไฟ นะฮะรวมกับทาง ชุดแรกที่แจ้งที่กรุงเทพ รวมแล้วอุบลเนี่ยก็น่าจะยี่สิบห้าคนครับจาก call center เรายี่สิบ นะฮะและก็จากลงทะเบียนที่กรุงเทพอีกห้านะฮะก็คงจะเป็นยี่สิบห้าคน ฉะนั้นระบบ call center หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เพิ่มคู่สายล่ะ ทำไมไม่เพิ่มจิตอาสาล่ะที่มารับมันไม่ใช่เช่นนั้นครับ คนที่จะรับสายได้เนี่ยจะต้องมีความรู้ในด้านการ verify case หรือการซัก ประวัติว่า ป่วยหนึ่งป่วยจริงไหมป่วยแล้วมีใบแลบไหมอันที่สองตอนนี้อาการเป็นอย่างไรอยู่ในระดับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าไหม เพราะว่าถ้าอาการหนักเราก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าอาการเบา นะฮะระดับหนึ่งเราก็สามารถเหมือนท่านรองผู้ว่าบอกแล้วครับเราก็สามารถไปเถียงนาได้ นะฮะระดับสองอาจจะมาที่ ศูนย์ดูแลโควิดชุมชนของอำเภอได้ ถ้าระดับสามเนี่ยอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอได้ถ้าระดับสี่ต้องอยู่โรงพยาบาลทั่วไปใหญ่ๆหรือโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ งั้นจะต้องมี ทักษะพอสมควร แล้วแก้ไขยังไงตอนนี้แก้แล้วครับ เราจะรับ call center อย่างรวดเร็วเลยถ้าใครโทรเข้า แล้วก็จะซักประวัติแบบเร็ว ว่าท่านอยู่อำเภอไหน ถ้าอยู่อำเภอเดชอุดมปุ๊บเราจะให้หมายเลขเดชอุดมเลย แล้วท่านโทร ต่อไปที่เดชอุดมเดชอุดมรับสายเลย สายนี้มาจากน้ำยืน เราจะให้ ซักถามประวัติคร่าวๆส่งต่อไปน้ำยืนเลย อ่าสามารถที่จะน้ำยืนรอรับได้เลยอันนี้น่าจะแก้ได้นะฮะเท่ากับเราเพิ่มคู่สายอีกประมาณสัก สามสี่สิบคู่สาย นั่นก็แปลว่าขอให้เรา verify เคสก่อนระดับศูนย์ปฏิบัติการ เสร็จแล้วเราก็จะให้เบอร์ของภูมิลำเนาหรือโรงพยาบาลที่อำเภอท่านจะไปพักนะครับอันนี้ คิดว่า ระบบคู่สายน่าจะดีขึ้นนะฮะและประชาชนที่เดินทางกลับมาในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะ นะภายในทั้งห้าวันเจ็ดวันนี้ก็คงจะ พอสมควรนะฮะแล้วก็น่าจะได้รับการรักษาดูแลทุกๆคนนะผมก็ ฝากสองข้อไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอคำถามต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับมีคำถาม อ่าเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือตัวเลขที่พวกเราเห็นกันและแตกตื่นกันเรื่องคนเดินทางมานะฮะ
ครับ
คือทางเขาเรียกว่า สถาบันแพทย์ฉุกเฉินนะครับสพช กับร่วมกับสปสช เขาก็ไปเก็บตัวเลขว่า ผู้ที่แจ้งนะครับ ผู้ที่แจ้งขอเตียงจากโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ย หรือปริมณฑลเนี่ย มีคนขอเตียงไปเท่าไหร่ นะครับ ที่ยังไม่สามารถจัดเตียงให้ได้นะครับเขาไม่ได้ดูว่ากลับไปหรือยังนะครับเขาดูตัวเลขไอ้ตัวเลขคนขอคนขอขอเตียงขอเตียงรักษา นะครับแล้วทีนี้เขายังไม่สามารถจัดเตียงให้ได้มันก็เกิดเป็น สองพัน กว่าคำว่า สองพัน กว่าเนี่ย มัน ไอ้คำว่า สี่พัน กว่านะครับ สองพัน กว่าคือ มันมีทั้งไล่มาแต่สระบุรีโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษอุบลนะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอุบลจังหวัดเดียวนะครับทีนี้จังหวัดอุบลเฉพาะจังหวัดอุบลเราก็สองร้อยกว่านะครับที่ รอเตียงนะครับแต่นะครับระบบของเขาเนี่ยนะครับ เขาจัดส่งสี่วันครั้งคือรวบรวมคนสี่วันนะครับ ในช่วงสี่วันนี้ปรากฏว่าภาคประชาสังคมของเรานะครับ หรือเขาดิ้นรนกลับมาเองเพราะรอสี่วันไม่ไหวนะครับ ก็เลยทำให้เดินทางกลับมาก่อนมารักษาแล้วนะครับหรือหลายคนก็ได้เตียงที่กรุงเทพแล้วไม่ไม่มานะครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้คือตัวเลขนั้นไม่ใช่ว่าตัวเลขจะส่งเข้ามานะครับ เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับตัวเลขที่แท้จริงนะครับก็จะรู้ วันพรุ่งนี้นะครับ คือเขาเริ่มบอกเดินทางนั่นแหละครับ คือตัวเลขที่แท้จริงนะครับตัวนั้นคือตัวเลข เขาได้มาจากตัวเลขที่การจองเตียงนะครับแล้วกรุงเทพเนี่ยไม่สามารถจัดเตียงให้ได้มีกี่คนที่อยู่บนเนี่ย นะครับ แต่เขาไม่ได้ลึกไปถึงขนาดว่าเดินทางมาแล้วเท่าไหร่ จัดเตียงให้ได้แล้วเท่าไหร่ ยังคงเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวท่านตัวสุดท้ายนะครับว่ายังเหลือที่หาเตียงให้ไม่ได้ก็ประมาณ สี่ห้า คนนะครับก็กลับมาแล้วนะครับภาคประชาสังคมของเราได้ยินข่าวว่าเอารถบัสเอารถ ตู้ไปรับกันมาเต็มเลยนะครับทำให้ยอดเมื่อวานที่เราเพิ่มขึ้นสองร้อยกว่าเนี่ย มา สามสี่ วัน ก็คือยอดตัวนี้แหละครับผู้ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับ ทีนี้ไม่สามารถรอรถไฟได้ก็กลับมาก่อนนะครับไม่งั้นยอดของเราก็อยู่ที่ร้อยกว่าตลอดนะครับมามาเยอะช่วงเมื่อกี้นะครับก็นำเรียนอย่างนี้นะครับอ่าขอให้ฟังก็เรียกว่า ข้อเท็จจริงจาก ไอ การแถลงสถานการณ์ประจำวันดีกว่านะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าก็มอบให้ของเราทั้ง ทางฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายทุกฝ่ายนะครับผมก็เป็นคนรวบรวมข้อมูลจะกลายเป็นทำหน้าที่เสมือนโฆษกสบคจังหวัดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ คือจะได้มีข้อมูลคือข้อเท็จจริงของเราคือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อข้อข้อมูลตัวอื่นมันยังไม่กลั่นกรองนะครับเพียงแต่ว่าประมาณการนะครับประมาณการโดยใช้ข้อมูลผู้ที่จองเตียงไว้นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถหาเตียงได้ แต่ข้อเท็จจริงคือเขากลับมาแล้วรวมถึงก็ได้รับเตียงแล้วก็มีนะครับก็ตกค้างอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนแล้วก็มีเคสใหม่อีกประมาณคาดว่านะครับอุบลเราไม่เกินสี่สิบแน่นอนครับ